สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแม่บ้านในช่องสำมะปิ Channel นะคะ วันนี้ Chef Got ไม่อยู่ค่ะ ก็เลยจะมาจัดเมนูนี้เลยค่ะ ไข่ป่ามใส่ไข่มดแดงนะคะ นี่พ่อได้ไข่มดแดงมา นี่เลย เราจะเอาใส่ไข่มดแดงนะคะ มันๆอร่อยดีค่ะ ใครเคยทานก็จะรู้ว่ามันอร่อยมาก ไปดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง ไข่ไก่ค่ะ ใช้ไข่ไก่สองฟอง ไข่มดแดง ผักชีค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็รสดีนิดหน่อยค่ะ วันนี้เติมสีสันด้วย พริก พริกแดงค่ะ จะได้มีสีสันนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ ได้ไข่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ผงปรุงรสนะคะ นี่เลยไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ใช้ส้อมตีเหมือนไข่เจียวเลยค่ะเอาไข่มดแดงใส่ลงไปค่ะ ไข่มดแดงใส่ลงไปแล้วก็คนนิดนึงนะคะ นี่เลย แล้วก็เอาผักชีกับพริกใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยน่าอร่อยมากเลย ได้แล้วเราจะเอาไปเทใส่กระทงใบตอง เทลงไปเลยค่ะ เทใส่กระทงใบตอง เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟ เราจะเอานี่เลยค่ะ ไม้ปิ้งนะคะ เอาใบตองวางลงไปก่อนใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะยกนี่เลย ยกไข่ป่ามของเรา วางลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้ฝาซึ้ง ฝาซึ้งปิดไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเขาน้องเขาสุกกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่เลยค่ะ ได้ไข่ป่ามไข่มดแดงแล้วค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ น่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ มาดูว่าน้องจะน่าทานแค่ไหนนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะเจ๊ สวยงามมาก มาทานด้วยกันนะคะ ไข่ป่ามไข่มดแดงค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ ช่องสมปิ Channel กันนะคะ ขอบพระคุณผู้ติดตามทุกคนค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ